เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครเพนหนึ่งในเพน6วิถีเนาะก็เป็นตัวละครนี้นะครับก็ตัวละครนี้นะครับที่ผมได้มานะครับมันเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับที่อยู่ในระดับคลาส B นะแต่ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับโดยวิธีการรับตัวละครนี้นะครับก็คือการทำภารกิจจากโหมด PVP นะครับทั้งหมด 2 เดือนเนาะแต่ว่าภารกิจมันจะอยู่ทั้งหมด 4 เดือนนะครับก็คือภารกิจที่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเข้ามาในโหมด PVP เนาะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเมื่อเรากดเข้ามาเนาะภารกิจมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับมีตั้งแต่ดันยศให้ถึง 1,200 1,500 1,800 นะครับเมื่อแต้มเราถึง 1,800 แล้วมันก็จะได้ 100 เหรียญอะไรประมาณนี้นะหรือว่าเราเล่นชนะโหมด PVP นะครับทั้งหมด 10 รอบนะอันนี้ก็จะได้ 60 เหรียญนะครับสามารถทำได้ทั้งหมด8 ครั้งนะครับผมต่อ 1 เดือนเนาะโดยที่ผมบอกว่ามันต้องทำทั้งหมด 2 เดือนเนี่ยก็คือเดือนหนึ่งนะครับมันจะได้ไอ้ตากิจกรรมมันเนี่ยมาแค่ 9 อันนะครับผมแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันต้องใช้ 12 อันนะครับถึงจะแลกได้เนาะก็เลยต้องทำถึง 2 เดือนนะครับถึงจะแลกตัวละครนี้ได้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับทำในโหมด PVP เท่านั้นเล่นในโหมด PVP โหมดธรรมดาหรือโหมด rank ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นภารกิจเกี่ยวกับการเก็บ rank นะครับแต้มถึง 1,800 2,001 อะไรเนี่ยเราต้องไปเล่นในโหมด rank นะแต่ว่าตรงนี้นะครับที่ชนะ PVP ทั้งหมด 10 รอบเนี่ยที่ทำได้ 8 ครั้งต่อเดือนเนี่ยมันจะสามารถได้ทั้งโหมด PVP แล้วก็โหมดธรรมดาเลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับตัวละครใหม่ของเรานะครับก็บอกเลย skill เข้าใจไม่ยากนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าเล่นง่ายแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับบอกไว้ก่อนเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่การโจมตีธรรมดากันก่อนเลยนะครับผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะ การโจมตีธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ3 4 5โอเค4จังหวะนะครับ บึ้ม นะครับจังหวะที่1 2 3 4บึ้มนะครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการโจมตีปกตินะแล้วก็ skill 1นะครับผมเมื่อเรากดใช้นะครับมันจะไปฟันแบบนี้ วงแบบนี้นะครับผมแต่เมื่อเรากดค้างนะครับมันจะเป็นการต่อ combo ให้กับ skill 1ของเรานะ skill 1ของเราก็จะยิ่ง cooldown นานนะครับจากเดิมเนี่ยที่ว่าเราฟันครั้งเดียวใช่ป่ะมัน cooldown แค่10 วิใช่ป่ะเรานะแล้วก็เดี๋ยวรอดูผมใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะใช้ให้ดูปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะ cooldown 12 วิอะไรประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะแล้วก็ skill 2นะครับ skill 2นะครับมันจะเป็น skill แบบนี้ปึ้ม ถ้าเรากดแค่ครั้งเดียวนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเรากดครั้งเดียวจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่เมื่อเรากดค้างนะครับผมจะให้ดูมันเป็นยังไงเนาะเมื่อเรากด skill 2ค้างนะครับ ประมาณนี้มันจะดูดแบบนี้แล้วทุกคนเห็นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมองเห็น skill แล้วก็ท่อนไม้ศัตรูว่า cooldown เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับเห็นปะมันจะมองเห็น skill ศัตรูประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะแบบนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ skill 2ของตัวนี้เนาะแล้วก็ skill ultimate นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเราใช้โดนนะครับ บึม มันสามารถต่อ combo ได้ด้วย skill 1ด้วยนะครับผมก็แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่แล้วก็ต่อ combo แบบนี้อีกนะครับประมาณนี้ต้องต่อ combo ด้วย skill 1เท่านั้นนะครับไม่สามารถต่อ combo ด้วย skill 2ได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ดูก็คือเวลาเราใช้ ulti แล้วไม่โดนศัตรูนะมันก็จะเป็นแบบนี้บึ้มประมาณนี้เลยไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมด rank กันนะครับแล้วก็ผมจะพาตัวละครตัวนี้แหละไปเล่นใน rank นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะโอเคก็ตอนนี้ผมอยู่ใน rank หน้ากากแล้วนะครับ ก็ เพิ่งมาเล่นนะครับเล่นถึงปุ๊บก็ได้ตัวละครมาเลยนะเอาแต้มตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็มาแลกตัวละครนะโอเคนะมาแล้วเลยผมจะแบนไอตัวนี้นะครับ
貴様との戦いなど俺にとってはただの遊びに過ぎん。
จะแบนตัวนี้ โอเค ผมไม่อยากใช้ตัวละครที่มันอะไรเนี่ยผมจะใช้ตัวละครแบบนี้นะ <laughs> ผมชอบใช้ตัวละครแบบ เบอร์ แล้วก็ เอาเดดะละ อิทาจิโอเคประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เอาเป็นอันนี้แล้วก็อิทาจิเอาเป็นอันนี้ดีป่ะแบบนี้แหละนะป่ะ จะสู้ใครได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเจอมินาโตะพีเลย
すぐに片付けろ。
โคตรสวยนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถ ต่อต้านพลังของมินาโตะผีได้อยู่นะ จริงๆมีตัวแหละแต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะผมชอบเล่นพวกตัวคาเซนะจริงๆก็อยากมารีวิวตัวนี้แหละพอตัวอื่นตายก็ไม่อยากเล่นอะไรแล้วนะครับอยากมารีวิวไง
戦闘開始。
บึ้ม นี่นะ นี่นะ บึ้ม โอเคนะครับ เอ้ยไม่โดนเหรอ โอ้โหยังไปโดนมาอีกนะครับ ผมพลาดอะจับพลาดนะเสียดายมากเลย skill หนึ่งเข้ามาแล้วอะ บึ้ม เอ้ย บึ้มอ้าว นี่ ไอ้ชุบ เอ้ยเราเลือดเหลือเยอะกว่าปะเลือดเหลือเยอะกว่านะครับเราชนะนะ สวยงามนะครับผมไปพลาดตอนจับไม่โดนเฉยเลยวะ เสียดายอยู่นะคราวนี้มาเป็นรุ่นหนึ่งแหละรุ่นหนึ่งมากับ skill ท่อนไม้นะครับ
第2回
มากับ skill ท่อนไม้
戦闘開始。
บึ้ม บึ้ม นี่นะ นี่นะ บึ้ม ปื้มเรียบร้อยนะครับ โอเคโอ้โหกะจะใช้ skill 1แล้ว ถ้ารุ่น1ไม่ตายจะต่อ combo ด้วย skill 2นะเพื่อที่แบบว่าให้มันได้จักระ2หลอดอะนะ
第3
อันนี้ก็เป็นคาบุโตะนะครับ
戦闘開始。
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเรา นะครับไปโดนเขามุดดินเฉยเลย ไม่นะตัวจับเราไปแล้วนะไอ้ตัวนี้มันมี skill จับด้วยมันสามารถจับคาบุโตะได้นะ ไม่เป็นไรนะครับเอาไหม
戦闘開始。
นี่นะ โอเคได้อยู่ บึ้ม นี่แน่ขอต่อเรื่อยๆ
しっかりしない。
นี่แน่เอ้ยเราชนะปะเยี่ยมมาก <laughs> เลือดเยอะกว่านะครับโอเคก็ถือว่าโอเคทำได้ดีนะครับในรอบนี้นะ โอ้โหเล่นเอาซะแบบใจหายเลยนะ ไม่เล่นนะครับจะไปเล่นกับคนอื่นนะ ปะ ก็คือตัวมันนะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งอะไรนะครับผมบอกเลย นะแต่แบบอาจจะเล่นให้ดูแบบเก่งอะไรเลยไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ค่อยได้ฝึกเล่นนะเพิ่งเอาได้มาแล้วก็มารีวิว <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม ได้ไปเรียนรู้ skill นิดๆหน่อยๆแล้วก็มารีวิวเลยนะโอเค มีช้างว่ะ ให้ใช้นะครับ โอเคปะ มาดูซิรอบนี้เราจะเจอตัวแบบไหนโหเจอรุ่น2อะไรเนี่ยรุ่น2มากับ ลูกไฟนะครับเล่นยากซะด้วยครับเนี่ย เซนโตไคชิ โอ้ยังโดนผมอีกอะ นี่นะ โอเค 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 บึ้ม เรียบร้อย นี่แน่ เป็นซาสึเกะแล้วนะครับ จัดการรุ่น2ได้แล้ว ซาสึเกะคุง
第2回戦、戦闘開始。
อือหือ โอเค บึ้ม เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ต่อไปเป็นโอบิโตะนะ โอบิโตะคราวนี้ก็จะเป็น สะท้อน คำพีเสริมนะ
第3回戦、戦闘開始。
โอ้โห กดตัวแข็งไม่ทัน เขาวาร์ปมาแล้วกดเลยนะ อ๋อ ลำบากซะแล้วคราวนี้ คือเขาวาร์ปมาแล้วแบบกด skill 2แล้วผมมากดไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียดายอยู่นะ น่าจะกดแบบกดไปเลยอ่ะ ประมาณนั้น อ้าว มาดิ อ่ะ เรียบร้อย อ่าฮะ บึ้ม อ่ะ <laughs> โดนผม นี่เนี่ย บึ้ม มาดิ ฮะ ทำไมอ่ะ ไปแล้วหนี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 บินบินบิน โอเค
闇の中に消してやろう。
เรียบร้อยจ้า นี่แน่ <laughs> ผมกดอติเล่นๆนะทำไมมันไปจริงๆวะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ
戦闘終了。優勝。
ตัวละครคลาส B ตัวนี้เห็นว่ามันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเก่งอะถ้าเราเล่นมันดีๆอะ มันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเลยแหละนะ ไปครับไปครับ โอเคแบนมันหน่อยนี่เนี่ย อ่ะเฮ้ยรุ่น2อีกแล้ววะ
我には貴様の運命はよく見えるぞ。
โอเค โอเครุ่น2แล้ว ลูกไฟตัวแข็งแล้วก็ โอเบโตะนะครับ ใบพัดสะท้อนนะเล่นยากอีกแล้วคราวนี้ผมว่าคนนี้น่าจะตึงนะเพราะเขาเล่นเยอะอยู่
戦闘開始。
อือหือ ไม่ทันเขานะ โอเค ฮะ อืม โอเค บึ้ม ยังชนะอยู่นะครับแต่ว่าเขายังไม่เสียสัตว์อัญเชิญนะทุกคนนะระวังนะ จัดการรุ่น2ผมค่อนข้างที่จะสบายใจแหละแต่ว่ามาเจอนางาโตะเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใจเหมือนเดิมแหละนะครับ
戦闘開始。
โอเค โอ้ยกดตัวแข็งไม่ทันนะครับ เสียดายอยู่ เมื่อกี้พลาดนะเราพลาดนะครับ อ้าว สวยดิครับแบบนี้ เอื้อ ตายแล้วนะครับไอตัวนี้
戦闘終了。
<laughs> จริงๆผมอยากจะอันติอัดเขาแหละแต่
第3回戦、
ไม่เอาดีกว่านะครับ
戦闘開始。
เรียบร้อยโดนเราแน่ บึ้มนะครับโดนนะไอ้ชึบ อ้อ บึ้ม ตายแล้วเรา อ้าวไม่โดนเราวะ <laughs> มันอยู่ไกลเกินนะครับอยู่ไกลเกินมาใช้ก็ไม่โดนดิครับ นะ ผมจะปล่อยนกไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาสะท้อนมาใช่ไหมผมก็จะไอ้นี่
戦闘開始。
เอ้ยทันเหรอ นี่แน่ เออ เอ้ยโดนละ นี่แน่นะครับเรียบร้อยนะ โอเค ชนะไปแล้ว อิตาจิเราไม่ได้ออกโรงเลยว่ะรอบนี้นะครับ
戦闘
อิตาจิเราแบบไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับกำลังสนุกเลยนะเดี๋ยวขอ
優勝。
เล่นรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับการรีวิวเนาะเดี๋ยวการสอนเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกออกมาให้ต่างหากนะครับผม วันนี้ก็ดูรีวิวกันก่อนนะครับดูรีวิวกันก่อนนะ โอเค ก็เป็นตัวละครเดิมเลยนะครับจริงๆผมชอบเอาตัวละครพวกนี้ไปดันแรงนะแบบมัน หลายๆคนอ่ะมันสู้พวกตัวละครพวกนี้ไม่เป็นใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
するな。
โอ้โหรอบนี้ผมว่าผม
すぐに片付けろ。
ซวยเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เลยว่ามันสู้ไม่เป็นใช่ไหมล่ะ <laughs> รอบนี้มาดูกันนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
第1回戦、戦闘開始。
โอเค ผมไม่ถึงเหรอ ชึบ โอ้โหโจโจโร่นี่แบบน่ารำคาญสุดๆเลย เล่นลำบากมาก บึ้ม เรียบร้อยนะครับ สู้ลำบากตลอดเลยเวลาเจอเนี่ย
勝負あり。
แม่ เป็นดีดาระเรานะเราดูว่าจะทำอะไรเขาได้ไหมนะเจอแบบนี้ก็แบบไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
戦闘開始。
ไปไกลๆ ฮะ ไม่โดนเหรอถามจริง โอ้โห หลบได้ด้วย เรียบร้อยเลยนะครับโดนอย่างนี้ ไปไม่เป็น เล่นเก่งมากเลยคนนี้ ต้องยอมนะครับต้องยอม โคตรเท่เลย โจโจโร่โจโจโร่นะครับ มันสามารถหลบเงาอิทธิจิผมได้นะ
開始。
<laughs> เนี่ยมันจะลำบากเนี่ย ตายไปวะน่ะ โอเคนะครับโอ้ เหนื่อยชะมัดเลยสู้กับมันเนี่ย มาคราวนี้เป็นโอเบโตะละสะท้อนเหลือเพนเนี่ยตัวลำบากเลย ไม่นะ ไม่ทันนะครับผมแหมเขาหลบ skill เรามาได้นะครับ บึ้มอ้าว เรียบร้อย เอ้า อ๋อเขาเอาล้างมาเหรอวะ
戦闘終了。
ผมคิดว่าเอาสะท้อนมา โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับรอบนี้นะ เจอตึงจริงๆเลยไอ้โจจูโร่ตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวสำหรับตัวละครไอเพนวิถีเนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับก็เป็นตัวละครคลาส B ที่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็พอๆกับอิทาจิเลยนะแล้วก็ทุกคนนะครับก็อย่าพลาดทำกิจกรรมละมันอยู่4เดือนนะเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่2แล้วนะครับมันยังอยู่ให้เราทำอีกนะก็ทำเพียงแค่2เดือนก็เสร็จแล้วกิจกรรมง่ายๆเพียงแค่เรา PVP นะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมอยากฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องอัลตไลน์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมต่อๆไปนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย